หุ้นเด่นเราวันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ ก็คือตัว TOA นะครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็น Anti Commodity ตัวหนึ่งนะคะพี่นิก เมื่อวานตัวราคาน้ำมันอ่ะก็ลงไปสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ก็ถือว่าได้ประโยชน์นะคะ
ใช่
เพราะว่าของเขาเนี่ย ถ้าตัววัตถุดิบที่เป็น Oil Link ก็คือตัวสัมพันธ์กับราคาน้ำมันเนี่ย ก็จะคิดเป็นประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนรวมนะคะ ถ้าราคาน้ำมันยิ่งลงเนี่ย
ครับ
เขาก็ได้ประโยชน์มากขึ้นนะคะ ขณะที่ตัวไตรมาสสองเนี่ย ตัวราคาน้ำมันนะตอนนี้เนี่ย น่าจะเฉลี่ยเฉลี่ยจบประมาณ เจ็ดสิบ กลางๆได้นะ เพราะว่าตัวตอนเดือนพฤษภาเนี่ย ราคาน้ำมันก็ลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เทียบกับปีที่แล้วเนี่ย ถือว่าลดลงค่อนข้างเยอะค่ะ ปีที่แล้วราคาน้ำมันสัก หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ แล้วก็ไตรมาสหนึ่งเนี่ยอยู่สัก แปดสิบ เหรียญนะคะ ดังนั้นการเทียบ คิว ออน คิว Year on Year เนี่ยก็ลดลงแน่นอนสำหรับต้นทุนนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวไทเทเนียมไดออกไซด์ที่เขามีการใช้จากจีนมากขึ้นนะคะ ตัวจีนเนี่ยนำเข้าจากจีนเนี่ยมีต้นทุนที่ต่ำกว่าตัวสหรัฐนะคะ ตอนนี้เขานำเข้าจากจีนมากขึ้นนะคะ ในไตรมาสสองเนี่ยน่าจะจบสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าอันนี้ก็ได้ประโยชน์เช่นกัน เพราะไทเทเนียมไดออกไซด์เนี่ยก็คิดเป็นสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนรวมนะคะ ทางด้านต้นทุนในไตรมาสสองเนี่ยก็ดูดีแล้วนะคะ ตัว บรรทัดบนบ้างนะคะ ยอดขายเนี่ยเท่าที่เช็คเดือนเมษากับเดือนพฤษภาเนี่ยถ้าเทียบ year on year ถือว่า growth ได้ดีนะคะ เฉลี่ยเฉลี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่สัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบ year on year นะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันเดือนมิถุนาค่ะ เพราะว่ามีอาจจะมีฝนเข้ามากระทบบ้างนะคะ แต่มองว่า year on year เนี่ยน่าจะ
อืม
growth ได้แบบ ประมาณแบบปลายๆ single digit น่าจะยังทำได้นะคะ ทำให้ตัว bottom line เนี่ยตูนว่ามีลุ้นว่าอาจจะทรงๆเทียบกับ Q on Q ถึงแม้ว่าจะเป็น low season นะคะ แต่เทียบที่เทียบ
ครับ
year on year เนี่ยมองว่าโตได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะยังทำได้สำหรับกำไรนะคะ ก็ถือว่ายังอยู่ระดับสูงอยู่นะคะ ในขณะที่ตัว มองว่าตัวครึ่งปีหลังเนี่ยตัวยอดขายเนี่ยก็อาจจะอาจจะยังเห็นการ growth อยู่นะคะ แล้วก็ margin เนี่ยก็ยังดูดีอยู่ น่าจะทำให้ bottom line เนี่ย
อืม
growth ได้ year on year ในทุกๆไตรมาสของปีนี้เลยนะคะ ขณะที่ราคาหุ้นอย่างที่พี่นิกบอก ราคาหุ้นก็ปรับลงมานะคะ แล้วก็ valuation ตอนนี้ก็ถือว่ายังต่ำกว่าในอดีตอยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้เทรดอยู่บน พี อี ประมาณ ยี่สิบแปด เท่านะคะ แล้วก็เทียบกับในอดีตเนี่ยอยู่ สามสิบหก เท่านะคะ ก็มองว่าทาง valuation ก็ยังดูดีอยู่ ยังอยู่ระดับต่ำอยู่นะคะ แล้วก็ momentum ก็ยังดูดีสำหรับผลประกอบการนะคะ ทั้งปีเนี่ยเรามองว่าประมาณการตอนนี้นะคะ เรามองว่า growth สัก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามี upside เพราะว่าตัว margin ที่เราให้ไว้ทั้งปีเนี่ยอยู่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบกับไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขาทำได้เกือบๆ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไตรมาสสองเนี่ยผู้บริหารไกด์ว่าสัก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ยังมองว่ามีทั้ง upside แล้วก็การ growth ก็ยังดูดีอยู่ค่ะ TOA ก็ยังดูน่าสนใจอยู่นะคะ แล้วก็ราคาเป้าหมายที่ สี่สิบ บาทก็ยังมี upside อยู่ ยังแนะนำซื้อแล้วก็เลือกเป็นหุ้นเด่นวันนี้ค่ะ